สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ Majide Japan ญี่ปุ่นคุณก็เที่ยวได้จริง วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของทริป OKINAWA ของอุ้มแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีที่เที่ยวอยู่นะ อย่างที่อุ้มบอกเพื่อนๆนะคะว่าอุ้มเที่ยวตั้งแต่เหนือไปจรดใต้เลย แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่โซนใต้กัน เดี๋ยววันนี้อุ้มจะพาไปเที่ยวทางด้านใต้กันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอไปเอายานพาหนะคู่ใจก่อนจอดไว้ที่ข้างหลังโรงแรม แต่ว่าจะไปไหนนั้นเดี๋ยวค่อยๆตามอุ้มไปนะ มาเลยเพื่อนๆ นี่ไงเจอ Family Mart แล้ว เนี่ยลานจอดรถก็ติดกันเนี่ยตรงนี้เลย โอ้ยคนมายืนรอคิวเอารับรถกันเพียบเลยอะ อะ คงงงนะว่ามันจอดยังไงก็คือตอนที่เราไปเช็คอินที่โรงแรมนะเราก็บอกเลยว่าเรามีรถพอเรามีรถเขาก็จะบอกว่าโอเคถ้ามีรถนะคุณมาจอดที่ตรงนี้แล้วเขาก็จะให้บัตรโรงแรมมาเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่มีบัตรเนี่ยมันก็จะเสียตังค์แต่ถ้าเกิดว่ามีบัตรของโรงแรมก็ไม่เสียตังค์เขาก็จะให้บัตรแบบนี้มาเราก็เอามาจอดที่นี่ได้เลย เคลียร์ นี่ดูวิธีการจอดเขานะลานจอดรถญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบนี้ก็คือเราเวลาเรามาเนี่ยเราก็เอากุญแจให้เขาเลยเพราะว่ามันจะเป็นเครื่องอัตโนมัติขึ้นไปจอดให้เลยเราไม่ต้องขึ้นไปลานจอดรถแบบบ้านเราไม่ต้อง คล้ายๆของเมืองไทยแหละแต่ว่าที่เขาน้อยเขาก็เลยมีเครื่องจัดระบบดีนี่เห็นไหมมีล็อกไหนว่างเขาก็จะเอารถเข้าไปเสียบนี่ไงล็อกนี้ว่างเขาก็กำลังถอยเข้าไป ที่แรกที่เราจะไปกันนะคะเพื่อนๆนี่อุ้มหาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถหาพวกโบชัวแบบนี้นะหรือว่าเป็นแบบนิตยสารประจำเมืองอะไรอย่างเงี้ยได้ตามพวกเคาน์เตอร์ของโรงแรมหรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเดินไปหยิบได้เลยนี่ไง Southern Area Guide เห็นไหม เดี๋ยวอุ้มจะไปเที่ยวตรงแถบๆนี้แต่ที่แรกที่เราจะพาไปก็คือ SHURIJO Castle ก็คือปราสาทชูรินั่นเอง ดูท่าทางสวยดีนะน่าจะถ่ายรูปสวย ห้าจุดหนึ่ง กิโล มันไม่ไกลนะคะเพื่อนๆอุ้มว่าไปไหนก็สามโลสี่โลห้าโลอะไรอย่างเงี้ย
For some areas on the way.
มันคุยกับอุ้มทุกวันเลยอุ้มไม่เคยคุยกับมันเลย เที่ยวมาได้ตั้งหลายวันมาตกเอาวันสุดท้ายเนี่ยแหละเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วเวลามานะเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าญี่ปุ่นเขาเป็นเกาะ พวกเรื่องฝนฟ้าอากาศอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยแน่นอนอยู่แล้วฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจถ้าเกิดว่าฝนตก ยังไงเราก็เที่ยวได้ ก่อนออกจากโรงแรมนะคะเพื่อนๆก็เช็คสภาพอากาศแล้วก็เตรียมร่มติดเอาไว้ในรถด้วยละกันนะ นี่เราจะเข้าตรงที่จอดรถแล้วนะเพื่อนๆ ไม่ใช่อ่ะต้องถอยหลังไปก่อน เขาอำนวยความสะดวกให้คนพิการแต่ไม่ไม่ไม่ให้คนแขนสั้นอย่างอุ้ม โอ้โหนี่คนเพียบเลยรถบัสจอดเต็มเห็นไหมบอกแล้วฝนตกเขาก็ยังเที่ยวกันเพื่อนๆฉะนั้นเนี่ย เราก็อย่าได้ไปกลัว โอ้ยเพื่อนๆ มันก็ตกหนักเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเขาก็สู้เดินกันนะอุ้มว่าเดี๋ยวเราลองหาอะไรร่มๆในนี้ดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยออกไปรอให้มันซาอีกนิดนึงก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาหลบฝนดูอะไรร่มๆกันก่อนดีกว่าเพื่อนๆ นี่ตรงนี้ก็คือภาพวาดจำลองของปราสาทชูริ เห็นไหม อันนี้คือพื้นที่คร่าวๆนะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ ตรงนี้ นี่ไง เห็นปราสาทที่เป็นสีแดงๆมีหลังคาสีส้มๆนั่นไหมอันนั้นน่ะแหละปราสาทชูริเดี๋ยวอุ้มจะพาเพื่อนๆไป ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็เป็นที่จำลองปราสาทชูริขึ้นมาสเกลก็คือสิบต่อหนึ่งเลยเขาก็จะให้จำลองดูว่าปราสาทชูริเนี่ยสร้างยังไงแล้วก็พวกโครงไม้ต่างๆนะเขาก็ให้ดูวิธีการทำสร้างหลังคาสร้างตัวโครงไม้ที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาก็จำลองมาให้ดูทำให้เราสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนใกล้ๆพอเราไปที่ปราสาทจริงๆแล้วเนี่ยมันใหญ่มากเราอาจจะมองไม่เห็นพวกดีเทลต่างๆแบบนี้ได้ใกล้ขนาดนี้ ไปไปเที่ยวปราสาทกัน โอ้ยไกลเลยเพื่อนๆปราสาทใหญ่มากอะตรงนู้นอะ โอ้ยเพื่อนๆอุ้มเดินมานี่มันก็ไกลพอสมควรแล้วนะเนี่ยนี่มันยังไม่มีที่ซื้อตั๋วเลย เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปก่อน โอ้โหทำไมบันไดหนาแล้วก็ใหญ่อย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปเดี๋ยวอุ้มให้ข้อมูลปราสาทชูรินี่สักนิดนึงก่อนนะเพราะว่าปราสาทชูริเนี่ยนะคะเขาสร้างตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ประมาณราวๆนี้นะก็คือปราสาทนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้เป็นเหมือนกับพระราชวังหลวงเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเมืองโอกินาวาเนี่ยเขายังปกครองด้วยตนเองอยู่แต่ว่าไม่ได้ชื่อโอกินาวานะเขาชื่อเมืองริวกิวค่ะต้องเดินอีกไกลเลยเนี่ยเพื่อนๆไปลุย โอ้ยยาวเหลือเกิน โอ้ย นี่อุ้มตัวเล็กหรืออุ้มมาเที่ยวเมืองยักษ์เนี่ย <laughs> ทุกอย่างใหญ่ไปหมดเลยแต่ก่อนคนญี่ปุ่นเขาก็ตัวเล็กไม่ใช่เหรอทำไมสร้างอะไรใหญ่โตขนาดนี้ นี่ตอนนี้อุ้มก็พามาถึงประตู เกือบจะด้านหน้า ยังไม่ถึงนะเดินเข้าไปอีกเพื่อนๆเพราะว่าประตูด้านในที่เป็นประตูเมนเกตเนี่ยอยู่เข้าไปอีกตรงนู้นอ่ะอะ อ๋อนี่ซื้อตั๋วตรงนี้ ไม่ยากเพื่อนๆแบบซื้อตั๋วธรรมดาเลยนี่ผู้ใหญ่แปดร้อยเด็กที่อยู่ high school หกร้อยแล้วก็เด็กตัวเล็กสามร้อย อุ้มจ่ายราคาเด็กตัวเล็กได้ไหม <laughs> มาที่นี่ทุกอย่างใหญ่หมด เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเติมข้อมูลกันอีกสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยก็คือปราสาทหลักของปราสาทชูริเลยเห็นไหม อันนี้เนี่ยไม่ใช่อันดั้งเดิมนะคะเพื่อนๆ เขาถูกทำลายลงเมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วเขาก็ซ่อมแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ แต่ว่าอันเท่าของเดิมเลยนะ เพื่อนๆลองสังเกตปราสาทชูริดูสิ รู้สึกมันมีกลิ่นอายของความเป็นจีนอยู่นิดๆไหม เพราะว่าลักษณะสถาปัตยกรรมของปราสาทชูริเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีผสมผสานระหว่างความเป็นโอกินาวาแล้วก็ความเป็นจีนผสมอยู่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมาที่โอกินาวานะก็จะรู้สึกได้เหมือนอุ้มเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นพวกผู้คนอาหารสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นจีนเนี่ยผสมอยู่ด้วย ที่ปราสาทชูริเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเวลาเพื่อนๆมาเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเข้าไปดูได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็ด้านในตัวปราสาทนี่เลย เริ่มจากทางด้านขวาวนมาตรงนี้ออกมาทางด้านซ้ายตรงนี้ได้หมดเลย แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอได้ทั้งนั้นนะคะ ก็คือเราเข้าไปดูด้วยตาเปล่าได้ ฉะนั้นเนี่ยอุ้มก็เลยไม่สามารถที่จะพาเพื่อนๆเข้าไปซอกแซกด้านในได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนมาก็ลองเข้าไปดูข้างในกันนะแต่ว่าอุ้มก็จะบอกคร่าวๆนะคะ ว่าตรงไหนมันมีอะไรให้เพื่อนๆเผื่อว่าเพื่อนๆมาแล้วก็ใครสนใจอยากจะเข้าไปก็เข้าไปดูได้ ฝั่งนู้นนะคะเขาก็จะเป็นพวกของเก่าหรือว่าของสะสมตั้งแต่เมืองโอกินาวายังชื่อริวกิวอยู่เนี่ยเขามีอะไรที่ใช้บ้างก็คือเขาจะมีอยู่ในนั้นสะสมอยู่ ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับตำนานหรือว่าประวัติของความเป็นโอกินาวาอยู่ในนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ ส่วนทางด้านขวานี่นะคะเขาก็จะโชว์พวกของที่ทำจำลองขึ้นมาว่าเอ้ยสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาจะอยู่ฝั่งนี้ เพื่อนๆสามารถมาเดินดูได้โดยรอบเลยทั้งหมดนี้เลย